เขมรกลายเป็นหมาหัวเน่าทันที หลังประธานอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์ผุดไอเดียรวมหัวชาติสมาชิก พร้อมใจลอยแพทิ้งเขมร เขี่ยแผนป่วนชายแดนไทยจนตกขบวน แล้วหันหัวเรือมุ่งสู่ทะเลอย่างไม่ใยดีทำเอาเขมรเจ็บจนจุก ยืนหน้าจืดหงอยเหงาอยู่บนฝั่ง ไร้ที่ยืน ไร้ราคาในเวทีอาเซียน โดยก็ต้องยอมรับว่าตลอดปี 2568 จนถึงปัจจุบันนะครับ เขมรก็ได้พยายามอย่างหนักที่จะป่วนกระแสชายแดนไทย หวังลากภัยไปฟาดกลางเวทีสากล ดึงปัญหารอบบ้านมาให้คนอื่นเขาช่วยปวดหัว แต่ภาพที่ออกมาตอนนี้มันคือเวรกรรมทำงานแบบติดจรวด เมื่อสมาชิกอาเซียน โดยเฉพาะประธานคนใหม่อย่างฟิลิปปินส์ที่เขาเริ่มรู้ไต๋ว่าพวกเขมรเองมีเจตนาแอบแฝงและเป็นทาสอารมณ์ใครบางคน จนปัจจุบันอาเซียนเลือกหัวข้อความมั่นคงทางทะเลมาเป็นนโยบายหลัก เพื่อบดขยี้บทบาทเขมรทิ้ง ที่เน้นแต่ปมชายแดนทางบกกับไทย ให้หายวับไปจากเรดาร์ทันที ซึ่งมันก็มี 2 ประเด็นนะครับ 1 คือการที่เขมรกำลังถูกลอยแพเชิงยุทธศาสตร์ ทิ้งให้ยืนเฝ้าป่าลำพัง ในขณะที่เพื่อนบ้านพายเรือหนีหมดแล้ว และ 2 คือความหน้าไหว้หลังหลอกของสื่อเขมรเอง ที่ดันทำตัวเป็นเด็กอมมือ บอยคอตเวทีแถลงข่าวหน้าดื้อๆ เพียงเพราะสื่อนานาชาติเขาไม่ให้ความสำคัญปัญหากะลาแลนด์ของตัวเองแล้ว ที่บอกก่อนว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการสื่อสารพลาด แต่มันคือจุดจบของความน่าเชื่อถือของเขมรในอาเซียน ที่กำลังถูกพังทลายจนเกลี้ยงเรียบร้อย โดยเรื่องนี้เองนะครับก็ได้ถูกตีแผ่จากเพจดังที่น่าเชื่อถืออย่างคัดข่าว ที่ได้เขียนบทความขยี้ความจริงให้เขมรเจ็บจี๊ดไว้ว่า เมื่อฟิลิปปินส์เข้ารับตำแหน่งประธานอาเซียนปี 2569 เพียงไม่กี่สัปดาห์ โลโก้อย่างเป็นทางการที่ใช้ภาพเรือบาลังไก ก็กลายเป็นมากกว่างานออกแบบเชิงสัญลักษณ์ ภายใต้ธีม Navigating Our Future Together หรือนำทางอนาคตของเราไปด้วยกัน ฟิลิปปินส์อธิบายว่าเรือบาลังไกสะท้อนมรดกทางทะเล การค้าขาย และการเชื่อมโยงของภูมิภาคก่อนยุคอาณานิคม คลื่นสีน้ำเงินสื่อถึงความมั่นคงทางทะเล ลายทอแทนความหลากหลาย และรวงข้าวหมายถึงความมั่นคงทางอาหาร ในคำอธิบายทางการ ทุกองค์ประกอบสื่อถึงความเป็นเอกภาพของภูมิภาค อย่างไรก็ตามในบริบทภูมิรัฐศาสตร์ สัญลักษณ์ย่อมไม่เคยเป็นกลางโดยสมดุล บรรยากาศดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายย้อนนึกถึงปี 2552 ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่อาเซียนไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้ ระหว่างที่กัมพูชาดำรงตำแหน่งประธาน ท่ามกลางความเห็นต่างเรื่องทะเลจีนใต้ โดยเฉพาะข้อพิพาทระหว่างฟิลิปปินส์กับจีน เหตุการณ์นั้นส่งผลให้พนมเปญถูกมองว่าเอนเอียงไปทางปักกิ่ง และใช้กลไกฉันทามติ ปิดกั้นถ้อยคำที่จีนไม่พอใจ กว่า 10 ปีต่อมาบริบทกลับด้านอย่างมีนัยสำคัญ ฟิลิปปินส์กลายเป็นแนวหน้าในประเด็นทะเลจีนใต้ ขณะที่เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน และอินโดนีเซีย ต่างมีผลประโยชน์ทางทะเลโดยตรง ความตึงเครียดบริเวณ Second Thomas Shoal เพิ่มระดับต่อเนื่อง และการเจรจา Code of Conduct ถูกผลักดันให้มีความคืบหน้าเชิงรูปธรรมมากขึ้น เมื่อโลโก้ปี 2569 เต็มไปด้วยภาพเรือ คลื่น และการนำทาง จึงมีการตีความว่าอาเซียนกำลังหมุนแกนเข้าสู่วาระทางทะเลอย่างชัดเจน คำถามสำคัญคือ กัมพูชาอยู่ตรงไหนในภาพนี้ ในเชิงภูมิศาสตร์ กัมพูชาไม่มีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้โดยตรง ในเชิงการเมือง พนมเปญมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงใกล้ชิดกับจีน และในเชิงยุทธศาสตร์ก็ไม่ต้องการเผชิญหน้ากับปักกิ่ง แหล่งข้อมูลทางการทูตในภูมิภาคระบุว่า กัมพูชาเคยพยายามผลักดันประเด็นที่ตนให้ความสำคัญ เช่นความร่วมมือเศรษฐกิจภาคพื้นดิน หรือข้อพิพาทชายแดนทวิภาคี เข้าสู่วาระระดับภูมิภาค แต่ไม่ได้รับแรงสนับสนุนมากนัก เนื่องจากอาเซียนยึดหลักไม่แทรกแซงข้อพิพาทระหว่างสมาชิกประเทศ ภาพที่ปรากฏในปีนี้จึงคล้ายกับว่า เรืออาเซียนกำลังออกสู่ทะเล ขณะที่กัมพูชาไม่ได้อยู่ในจุดศูนย์กลางของวาระ นักวิเคราะห์บางรายมองว่าความรู้สึกถูกลดบทบาทอาจไม่ได้ถูกแสดงออกอย่างเป็นทางการ แต่สะท้อนผ่านท่าทีที่ระมัดระวังมากขึ้นของพนมเปญในประเด็นทะเลจีนใต้ อย่างไรก็ดี ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ให้ความเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจไม่ใช่การทิ้งกัมพูชา หากแต่เป็นผลจากการเปลี่ยนสมดุลภายในอาเซียน ประเทศที่มีข้อพิพาททางทะเลโดยตรงมีจำนวนมากขึ้น และมีแรงจูงใจสูงในการกำหนดวาระ ในขณะเดียวกัน การแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนในอินโดแปซิฟิก ได้ยกระดับทะเลจีนใต้ให้เป็นประเด็นความมั่นคงระดับโลก ไม่ใช่เพียงระดับภูมิภาค ในบริบทเช่นนี้ วาระทางทะเลจึงแทบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเด็นท้าทายจึงอยู่ที่ว่าอาเซียนจะรักษาหลักความเป็นแกนกลางได้อย่างไร หากสมาชิกบางประเทศรู้สึกว่าวาระหลักไม่ได้สะท้อนผลประโยชน์ของตนโดยตรงนั่นเองครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ และพอเขมรยิ่งไร้ตัวตน เรื่องถัดมาก็ยิ่งแสดงธาตุแท้ความป๊อตของเขมรเลย เพราะหากจำกันได้กับการประชุมอาเซียนที่ผ่านไปในช่วงสัปดาห์ก่อนๆ ที่ไม่มีนักข่าวคนไหนสนใจถามเรื่องเขมรแล้ว ก็เลยทำให้ต่อมาครับ นักข่าวเขมรก็ออกมาโชว์ห้าว สั่งบอยคอตการสัมภาษณ์รัฐมนตรีฟิลิปปินส์กลางงานประชุมทันทีกันเลยทีเดียว ที่ทำเอาหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่า นี่คือการประท้วงมือเงียบ หรือขาดมารยาทสากลบนเวทีอาเซียน โดยทางเพจคัดข่าวนะครับ ก็ยังเผยอีกว่า หลังจากการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนแบบไม่เป็นทางการ ที่เมืองเซบู ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2569 ที่ผ่านมานี้เอง ก็กลายเป็นที่พูดถึงในวงการสื่อภูมิภาค เมื่อสมาคมนักข่าวกัมพูชา เลือกไม่ส่งนักข่าวคนใดเลย เข้าร่วมการแถลงข่าวของฝ่ายฟิลิปปินส์ที่นำโดยเทเรซา ลาซาโร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ นายพุยเกีย ประธานสมาคมนักข่าวกัมพูชา ให้เหตุผลว่าสถานที่แถลงข่าวอยู่ที่มีเดียเซ็นเตอร์ ซึ่งห่างจากห้องประชุมหลักราว 30 นาที ขณะที่ทีมงานกัมพูชายังติดภารกิจในห้องประชุม จึงไม่สามารถเดินทางไปทัน อีกทั้งจำนวนผู้สื่อข่าวต่างชาติที่เข้าร่วมมีไม่มาก ส่วนใหญ่เป็นสื่อท้องถิ่นฟิลิปปินส์ อย่างไรก็ตาม ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้ถูกจับมองคือคำอธิบายเพิ่มเติมของนายพุยเกีย ที่ระบุว่าในช่วงท้ายของการแถลงข่าว รัฐมนตรีฟิลิปปินส์กล่าวว่าไม่มีนักข่าวถามเรื่องข้อพิพาทชายแดนกัมพูชาไทย ซึ่งเขามองว่าเป็นเพียงการล่อประเด็น หรือลวง และยืนยันว่าไม่มีเหตุผลที่สื่อกัมพูชาต้องเข้าร่วม เพราะประเด็นของกัมพูชาไม่ได้รับความสนใจตั้งแต่ต้น คำถามจึงเกิดขึ้นในหมู่ผู้สื่อข่าวอาเซียนว่า การไม่เข้าร่วมแถลงข่าวเพราะคาดว่าเรื่องของตนจะไม่ถูกพูดถึง อาจเป็นการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ได้ว่า แต่ในมาตรฐานสากลของวิชาชีพสื่อ ก็อาจสะท้อนคำถามที่ลึกกว่านั้นว่า นักข่าวกำลังทำหน้าที่ตั้งคำถามแทนสาธารณะ หรือกำลังเลือกเวทีตามความพึงพอใจของตนเอง บนเวทีอาเซียน การเป็นสมาชิกไม่ได้หมายถึงเพียงการถูกพูดถึง ยังรวมถึงการรู้จักฟัง ตั้งคำถาม และอยู่ในพื้นที่สนทนา แม้ในวันที่คำตอบอาจยังไม่เป็นอย่างที่คาดหวังนั่นเองครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า